สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรียเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็จะทำขนมนะคะ ให้คุณสามีเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปข้างล่างไปดูผักสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้อากาศที่ออสเตรียนะมันก็ยังแบบหนาวนะคะ ตอนเช้าๆอ่ะ แล้วพอดีบีปลูกผักนะคะ เอาไว้ข้างล่าง แล้วผักมันก็แบบอากาศมันเย็นค่ะ เดี๋ยวบีจะย้ายเขานะคะ อันนี้คือชลาเกอร์โอบัตนะคะ ที่บีปั่นไว้นะ ปั่นขวดหนึ่งนะคะ มันก็จะได้ประมาณ 3-4 ถ้วยนะคะ ขนมนะ อันนี้เป็นวิปครีมนะคะ ที่บีปั่นเองนะเพื่อนๆ โอ้ยสตรอเบอรี่สวยมากนะคะ นี่บีซื้อมา ที่ Lidl นะคะ ลดราคาเนาะแต่เราก็ต้องเลือกดูค่ะ เพราะว่าบางทีมันมีสตรอเบอรี่ที่แบบเสียนะนี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟคุณสามีแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปข้างล่างกันค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล มาจ้าเพื่อนๆบีชงกาแฟมาทานกาแฟด้วยกันนะคะ มาทานกาแฟตอนบ่าย อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ที่บ้านเราเนาะ ตอนเช้านะคะ ก็เป็นน้ำค้างแข็งนะคะ อากาศหนาว พอตอนบ่ายก็มีแดดนะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ เดี๋ยวบีจะมาย้ายต้นพริกนะคะ พวกพริกมะเขือที่บีเพาะไว้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกไม้สวยมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะบีก็ขุดดอกไม้มานะคะ เอามาไว้ที่นี่นะคะนี่ตอนนี้นางฟื้นแล้วนะคะ <laughs> ต้นตั้ง มีดอกด้วยนะคะ นี่ละจ้ะ โทนี่ออกมาเดินเล่น <laughs> นี่จ้ะเดี๋ยวบีจะเอา เนี่ยชั้นเนี่ยเข้าไปโอ้ค่อนข้างหนักอยู่ เดี๋ยวจะให้แฟนช่วยยกเข้าไปนะคะ แล้วก็ บีจะเอาไปวางพวกพริกมะเขือของบีจ้ะ <laughs> เอา เดี๋ยวจะเอาไปฝากไว้ในห้องกินข้าวก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนเช้านะคะบีเอาไว้ที่บ้านตรงนี้ใช่ไหมตอนเช้าอ่ะ อากาศมันเย็นมากนะคะบีคิดว่าพริกอ่ะมันคงไม่งอกนะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ แบบอากาศมันเย็นมากๆเลยบีก็เลยกลัวเขาไม่งอกเนาะเดี๋ยวบีจะเปลี่ยนเขานะคะเอาไปไว้ในบ้านก่อนพอเขางอกแบบ สักหน่อยเงี้ยเราก็ จะนะคะ เอาค่อยลงมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ ก็ส่วนตรงนี้เดี๋ยวบีก็จะเอาใส่ไอ้นี่ด้วย ที่บีเอาแช่น้ำไว้นะคะ นี่นะพริกมะเขืออะไรพวกนี้เดี๋ยวบีก็จะโรยนะคะเอาใส่ถาดไข่ไว้เลยนะ โทนี่อย่าไปไกลนะลูก ห้ามไปไกล บีนะคะซื้อไอ้นี่มาจากเพื่อนๆมันฝรั่งมาแล้วบีกินไม่ทันนี่ มันงอกนะคะแบบนี้เดี๋ยวบีก็จะเอาไปปลูกไว้เหมือนกันเอาไปฝังไว้นะคะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเกิดไหม <laughs> ทำไปทั่วนะเพื่อนๆทำไปเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวผลมันจะออกมายังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะมันก็เป็นการเรียนรู้ <laughs> นี่แหละค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะแดดออก เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร น้องโทนี่นั่งอาบแดดสบายใจ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆก็ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ บางส่วนก็งอกแล้วล่ะ แต่ว่าสงสารเขาไง ตอนเช้าอ่ะมันเป็นน้ำแข็งนะ น้ำค้างแข็งนะคะ อากาศมันยังติดลบอยู่เลยจ้ะ บีก็เลย เดี๋ยวจะย้ายนะคะ พวกเขาเอาไปไว้ที่ห้องกินข้าวค่ะ มา นี่ก็จะเป็นมะเขือเป็นพริกนะคะ ยกเขาขึ้นมา เดี๋ยวจะเอาโต๊ะตัวนี้นะคะ ชั้นตัวนี้เอาเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่พันธุ์ผักนะคะ ก่อนยืมก่อน <laughs> เพื่อนๆมาทานกาแฟด้วยกันงานเข้านะคะ คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> แฟนบอกว่าให้เอาไปไว้ตรงห้องข้างล่างนะคะ มันจะอุ่นแล้วก็ตรงที่บีซักผ้าน่ะ <laughs> ตลกจังเลย คุยกันไม่รู้เรื่อง อ่ะ งั้นพักก่อนเนาะ กินกาแฟก็เดี๋ยวค่อยย้ายใหม่ ย้ายเอาไปไว้ตรงนู้นนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากหรอก เพราะว่าเรามีที่รองอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะยกไปง่ายๆอยู่เพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากหรอก ตอนนี้นะคะงานของบีก็เสร็จไปอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ผักตรงนี้นะคะ บางอย่างก็งอกแล้วนะ บางอย่างก็ยังไม่งอกนะคะ พวกถั่วกับมะระอะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าง่ายเนาะ อันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็กำลังเกิดนะคะ แต่ว่ามะเขือกับพริกนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ เมล็ดมันแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะจ๊ะเพื่อนๆ ฟักทองถั่วพูเนี่ยจะเกิดอยู่ แต่ว่าพวกพริกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีหนึ่งบีก็จะอยากให้มันเกิดนะ เพราะว่าที่เรามีเนาะเราก็จะได้ปลูกไว้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขากิน มันแพงนะคะ อย่างพริกนี่เราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้เนาะ เก็บไว้ได้นะคะ วันนี้นะคะบีจะทำ spare rib นะเพื่อนๆ หรือว่ากระดูกหมู ย่างนะคะ เพื่อนของแฟนบีนะคะ ที่เขาเป็นเชฟนะ ที่อยู่ที่อัมสเตเทนนะคะ เขาเป็นกุ๊กใช่ไหม เขาก็จะทำ spare rib นะคะ อร่อยมากๆนะเพื่อนๆ บีก็เลยถามเขานะคะว่าเขาทำยังไง เขาบอกว่ามันต้องเอาไปต้มนะคะ ต้มให้เปื่อยก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาไปอบนะคะ บีก็ต้มให้เปื่อยแล้วเพื่อนๆ ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะ โอเค นะคะ แล้วก็เอาไปอบนะ แต่ว่าทีนี้เราต้มแล้วมันก็จะออกจืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวบีจะปรุงรสสักหน่อยนะ โรยเกลือพริกไทยอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอบกันนะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ น่ากินอยู่นะคะเนี่ย <laughs> Spare rib ของเรานะคะ อร่อยนะเพื่อนๆ Billig 7 Euro.
Ja.
Wenn wir gehen in Restaurant 20 นะ
Ja.
Mit Pommes.
20, 25 auch manchmal.
Erste Mal นะ
Ja.
ตอนกระทั่ง ซีสครับ
Ganz schön.
แฟนบีบอกให้ไปที่ของตัวเองดูนะ น่ารักมาก
Finally, he made the right call.
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.